สวัสดีพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้วัน สามสิบ พฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่เท่าไหร่ของการชุมนุมก็ ไม่ทราบลืมนับลืมนับเวลากันไปละ แต่ทุกวันที่มีการเคลื่อนไหวทุกวันที่มีการปราศัย กิจกรรมของพวกเราตั้งแต่สองกุมภาจนถึงวันนี้เนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี มีความคืบหน้าเป็นอย่างมาก มีเรื่องให้ด่าทักษิณและด่ารัฐบาลทุกวันเลย ไม่รู้เป็นอะไรนะ เพราะเรื่องพิชิตชื่นบานก่อนหน้าพิชิตชื่นบานเป็นเรื่องข้าวเน่า ข้าวเน่าก็ด่าข้ามอาทิตย์แล้วก็มาด่าพิชิตชื่นบานเสร็จพิชิตชื่นบานเศรษฐาทวีสินเสร็จเศรษฐาทวีสินมาด่าทักษิณต่อได้อีกอ่ะ มันมาเป็นสายทานมาเรื่อยๆเลย วันนี้ ทางการไทยร่วมกับทางการ อินโดใช่ไหมครับ จับแป้งนาโนดได้ที่บาหลี แป้งนาโนดนี่หนีออกจากโรงพยาบาลพร้อมๆกับทักษิณชินวัตรหนีออกมาจากเรือนจำอะ เป็นชุดเดียวกันพร้อมกันเลย ไม่พร้อมกันก็ใกล้เคียงกัน ตอนนั้นทักษิณออกจาก ออกจาก ราชทัณฑ์ มาอยู่ที่ โรงพยาบาลตำรวจผ่านมาไม่กี่วันแป้งนาโนดหนีออกจากโรงพยาบาลหายเกลี้ยงไป วันนี้จับได้ที่ ที่บาหลีผมก็เลยคิดทำไมตำรวจไทยเก่งจัง ทำไมแป้งนาโนดจับได้ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังหนีอยู่ทำไมจับไม่ได้อะ ตำรวจไทยก็มีความสามารถมาก นะครับ นี่สงสัยเนี่ยไม่รู้ว่าช่องทางธรรมชาติตอนนี้ไปเฝ้าระวังกันไว้หรือยัง เขาบอกว่าให้จับตาดูวันที่แปดมิถุนา แปดมิถุนาทักษิณชินวัตรมีกำหนดการที่ต้องเดินทางไปงานบวชหัวคะแนนคนสำคัญที่ปทุมธานี ปทุมธานีใกล้ๆกรุงเทพแปดมิถุนา ลูกชายของผู้สมัครนายกอบจปทุมธานีเนี่ยเขาจะบวช เขาขึ้นป้ายใหญ่โตเลยที่คลองเจ็ดธัญบุรี ต้อนรับทักษิณชินวัตร ดังนั้น จับตาดูวันที่แปด ถ้าทักษิณไม่ได้ไปงานบวช ก็แสดงว่าไปงานช่องทางธรรมชาติเรียบร้อยแล้ว นี่อัยการก็ ทำดีแต่ทำดีไม่สุดเนี่ย ไปปล่อยให้ระยะเวลามันยืดเยื้อเกินไป แทนที่จะกระชับหน่อยปล่อยให้เขาตั้งตัวตั้งเกือบยี่สิบวัน เกือบยี่สิบสามสิบวันสิ ยี่สิบกว่าวัน ทำให้ช่องทางธรรมชาติตอนนี้เปิดทุกช่องทาง นี่พี่น้องครับ สิ่งที่ทักษิณถูกปฏิบัติมาแบบเนี้ย ลักษณะแบบเนี้ย มันเหมือนไม่ได้บังคับใช้ระบบนิติรัฐอย่างเต็มที่ ไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้าบังคับใช้กฎหมาย ระบบนิติศาสตร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ทักษิณชินวัตรจะไม่อยู่สภาพนี้ ถ้าบังคับใช้ด้วยกฎหมายทักษิณชินวัตรจะไม่ถูกออกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ เพียงแต่ว่า ทักษิณชินวัตรถูกตัดสินด้วย นิติศาสตร์ใช่ไหม มันมีคำเปรียบเทียบระหว่างนิติศาสตร์กับรัฐศาสตร์ ทักษิณชินวัตรเนี่ยถูกตัดสินโดยนิติศาสตร์มาตลอด ทำผิดเนี่ยศาลตัดสินก็เป็นกระบวนการยุติธรรมเอากฎหมายมาจับก็คือนิติศาสตร์แต่พอจะบังคับโทษ ให้อยู่ในเรือนจำไปใช้หลักรัฐศาสตร์ในการบังคับโทษทักษิณทำให้ทักษิณไม่ได้อยู่ในเรือนจำเพราะมองบอกว่าคนแบบนี้ไม่ควรอยู่ในเรือนจำบ้างป่วยบ้างนู่นนี่นั่นไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่ไปใช้หลักรัฐศาสตร์พอใช้หลักรัฐศาสตร์ทักษิณก็เลยมาอยู่ที่ โรงพยาบาลตำรวจ กรณีนี้เช่นเดียวกัน อัยการสูงสุดมีมติ สั่งฟ้องไปแล้วตั้งแต่ต้น ทักษิณยื่นขอความเป็นธรรม เพราะว่าเพิ่งกลับมาสู้คดี นักข่าวอาวุโสท่านหนึ่ง ที่ ชอบจัดรายการอยู่ช่องเก้าตอนเช้าเนี่ย เขาก็กันแนะกันแหนว่าทำไมฝ่ายอนุรักษ์นิยม จึงไปหยิบเอาคดีนี้มาเล่นงานในตอนนี้ ผมก็อยากจะบอก นักข่าวอาวุโสว่าก็ที่ผ่านมาทักษิณมันหนีไปไง ก็ทักษิณหนีเพิ่งกลับมามันก็ต้องเริ่มคดีใหม่ใช่ไม่ใช่ ก็ที่ผ่านมาเขาหนีตามตัวมันดำเนินคดีอยู่นี่ไม่ใช่เรื่องของการ กลั่นแกล้ง แต่เพราะว่าทักษิณหนีออกนอกประเทศเมื่อกลับเข้ามาคดีมันยังค้างอยู่ความผิดมันยังมีอยู่ กลับเข้ามาก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายตามกระบวนการนิติศาสตร์ใช่ไม่ใช่ พอดำเนินการศาล อัยการก็สั่งฟ้องทันทีเลยมารอบนี้ก็สั่งฟ้องเพียงแต่ว่าพอสั่งฟ้องเสร็จ ก็มาใช้กระบวนการรัฐศาสตร์อีกก็คือปล่อยระยะเวลาให้เนิ่นนานไป มันกลายเป็นว่า ไม่สามารถบังคับใช้กระบวนการนิติศาสตร์กับทักษิณอย่างเต็มที่ทั้งที่หนึ่งเขาเป็นผู้ต้องขังเด็ดขาดสองตกเป็นผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่ถ้าเป็นชาวบ้านนะ ถ้าเป็นชาวบ้านเหรอครับ ชาวบ้าน แม้ คดีเล็กๆไม่ใส่หมวกกันน็อกบ้างไม่นู่นนี่บ้างตำรวจบังคับใช้ด้วยกระบวนการนิติศาสตร์มาโดยตลอดใช่ไหม คดีเล็กๆน้อยๆทำไมไม่มองด้วยสายตารัฐศาสตร์เหมือนที่มองนักการเมืองบ้าง พอชาวบ้านคนยากคนจน เห็นเป็นหน้าตาสีตาสา เอานิติศาสตร์บังคับใช้ตลอด แต่พอมองเป็นนักการเมืองโกงประเทศผิดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ดูหมิ่นอาฆาตสถาบันพระมหากษัตริย์ทำไมมองด้วยสายตารัฐศาสตร์ล่ะ คือถ้ามองด้วยสายตานิติศาสตร์บังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่เนี่ย ทักษิณต้องติดคุกไม่ได้มานอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจทักษิณต้องวันนี้ไม่ได้ประกันตัวแน่นอน เพราะอะไรครับ มันมีประมวลวิธีพิจารณาคดีอาญา มันมีเหตุในการที่จะต้องมองด้วยหลักนิติศาสตร์แบบชัดเจนมาก นี่เป็นกฎหมายในการเวลาพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่ให้ประกันตัวผู้ต้องหา วันนี้ต้องมาอ่านย้ำเพื่อตอกย้ำว่าอัยการถ้าคุณมองด้วยสายตานิติศาสตร์บังคับโทษ ให้กับผู้ต้องขังเด็ดขาดรวมทั้งผู้ต้องหาเนี่ย มันมีอยู่สองเหตุผลที่ คุณสามารถยื่นคัดค้านการประกันตัวได้ ตามประมวลพิจารณา คดีอาญาเนี่ยมาตรา หนึ่งร้อยแปดทับหนึ่ง การสั่งไม่ให้ปล่อยตัวชั่วคราวจะกระทำได้ต่อเมื่อมีเหตุผลอันควร ดังต่อไปนี้ นี่คำว่าไม่สามารถปล่อยตัวชั่วคราวความหมายก็คือ ไม่ไม่ให้ประกันตัวนั่นแหละ ต้องมีเหตุผลประกอบดังนี้ มันก็มีสี่ห้าวงเล็บ ไม่ต้องไปยื่นกฤษฎีกาให้ถามเฉพาะวงเล็บนะ กฎหมายบังคับใช้ทั้งวงเล็บทั้งมาตรา หนึ่ง ผู้ต้องหาหรือจำเลยจะหลบหนี สองผู้ต้องหาหรือจำเลยจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน สามผู้ต้องหาหรือจำเลยจะไปก่อเหตุอันเป็นอันตรายประการอื่น สี่ผู้ร้องขอประกันหรือหลักประกันไม่น่าเชื่อถือ ห้าการปล่อยตัวชั่วคราวจะเป็นอุปสรรคหรือก่อให้เกิดความเสียหาย ต่อการสอบสวนของพนักงาน หรือการดำเนินคดีในศาล ห้าวงเล็บ เหตุผลที่จะไม่สามารถประกันตัวได้ มาตราหนึ่งร้อยแปดทับหนึ่ง ห้าวงเล็บนี้ทักษิณเข้าทุกข้อ หนึ่งประวัติทักษิณชินวัตร เคยเป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีคดีออกนอกประเทศใช่ไม่ใช่ นี่วงเล็บหนึ่งเลย เกรงว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยจะหลบหนีก็คัดค้านการประกันตัวได้ก็ที่ผ่านมาประวัติทักษิณเป็นประวัติเลวเนี่ย ประวัติเลวเนี่ยเป็นภาษากฎหมายไม่ใช่ด่า คำว่าเลวเนี่ยเป็นภาษากฎหมายเช่นนักโทษชั้นเลว พอเลวเสร็จเป็นนักโทษชั้นดีดีแล้วก็มาดีเยี่ยม เขามันเริ่มจากนักโทษชั้นเลวก่อนคำว่าผู้ต้องหาชั้นเลวก็เหมือนกัน